ทราบเมื่อตอนอายุ ยี่สิบสอง นะคะ คือ อ่าเวลาเย็นนะคะ ช่วงอากาศเย็นๆจะรู้สึกว่าเป็นไข้อะค่ะ ทุกเย็น แล้วก็ปวดข้อค่ะ ก็ตรงเข่าก็จะมีอาการช้ำเขียวอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
ก็ไปตรวจที่คลินิกนะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นรูมาตอยด์อะค่ะ ก็เอายามาทาน ทานก็ไม่หายค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นอยู่นานก็เลยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลต่อค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอบอกว่าเป็น SLE แต่ก็ไม่รู้ว่า SLE คืออะไรค่ะ มีความดันขึ้นสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบอะค่ะ ค่ะ
อืม
คุณหมอให้ทานยาเพนิซิลลินแล้วก็ยาลดความดันค่ะ
ใคร ใครบอกว่าเป็นความดันสูงฮะ
คุณหมอค่ะ เสร็จแล้วก็รีบขึ้นมาที่กรุงเทพเลยค่ะ
ลงมาสิฮะ
อ่าลงมาค่ะโทษทีก็รักษาอยู่นานนะคะ
นานเท่าไหร่ล่ะครับ
ก็ ตอนนี้ก็อายุเข้าสามสิบแล้วเนาะ <laughs> ค่ะ
เมื่อตอนนั้น นี่คือยี่สิบกว่า
ยี่สิบสองค่ะที่เป็น
ประมาณยี่สิบกว่านี่ก็รักษามาเจ็ดแปดปี
ค่ะ ค่ะ
ครับอืม
ก็ปัจจุบันก็ทานบีมมาค่ะ ก็ทานไปได้สักเดือนหนึ่งอะค่ะ
อืม
ก็ไป ก็รู้สึกว่าเออตัวเองแบบยุบลงอะค่ะ ปกติจะตัวบวมหน้าบวมอะค่ะ
ครับ
ค่ะ ทานไปได้เดือนหนึ่งมันยุบลงก็ไปตรวจกับคุณหมอ คุณหมอบอกว่าเออ โปรตีนรั่วลดลงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมั่นใจค่ะ
อืมอืม
ก็ทานมาตลอดนะคะ
ครับ
ก็บีมมาได้สี่สี่ห้าเดือนแล้วค่ะ
สี่ห้าเดือนแล้ว
ค่ะ
ได้กลับไป
ก็จาก
ทวนผล
ค่ะจากปกติคุณหมอจะนัดเดือนละครั้งนะคะ
ตรวจ
แต่ตอนนี้นะคะสองเดือนหนึ่งครั้งค่ะ
ทำไมคุณหมอไม่อยากเจอแล้วเหรอฮะ
<laughs> คุณหมอคุณหมอก็ลดยาด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ อ่าเดือนแรกจะทานบีมคู่กับยาของคุณหมอค่ะ
ครับ
ค่ะพอทอพอทานได้เดือนหนึ่งแล้วไปตรวจแล้วดีขึ้นก็เลยลดยาของคุณหมอทุกอย่างเลย
โอ้